แจกรหัสเล่นเน็ตฟรีค่าย TrueMove H เจ็ดรหัสง่ายๆ อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูกันเลยครับ เน็ตฟรีไม่ต้องเสียตังค์ แนะนำอีกครั้งนะครับ ในโทรศัพท์มือถือเราต้องมียอดเงินเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถใส่รหัสนี้ได้ รหัสเจ็ดหลัก ตัวแรกก็คือ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามสี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตสองกิก ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ ต่อมารหัสตัวที่สองคือ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสี่สี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสี่สี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตไม่จำกัดนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ต่อมานะครับ รหัสตัวที่สามก็คือ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตสองกิก ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ต่อมารหัสตัวที่สี่ก็คือ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตสองกิก ใช้งานได้สามสิบวัน
อยู่หันรั้ว
ต่อมาครับ รหัสตัวที่
ตรงน้ำตาล
ห้านะครับ ก็คือ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตห้ากิก ใช้งานได้ห้าวันนะครับ
น้ำตาลน่ะ
ต่อมาครับ รหัสตัวที่หก ก็คือ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้า ดอกจันหนึ่ง ดอกจันสี่เจ็ดสามหก ศูนย์สามเจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง ดอกจันสองสองสี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเก้าเก้า ดอกจันหนึ่ง ดอกจันสี่เจ็ดสามหกศูนย์ สามเจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง ดอกจันสองสองสี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตหนึ่งกิก ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ต่อมารหัสตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดก็คือ
เดี๋ยวแล้ว
ดอกจันเจ็ดเก้าเก้า ดอกจันหนึ่ง ดอกจันแปดสองหนึ่ง สามสี่หนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์เก้า ดอกจันสองห้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจันแปดสองหนึ่ง สามสี่หนึ่งหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ดอกจันสองห้าสี่เหลี่ยม จำนวนเน็ตหนึ่งกิก ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ลองไปใส่รหัสดูนะครับว่ารหัสตัวไหนใช้ได้ไม่ได้หรือไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ